สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเปิดกล่องเจ้า Saucony Endorphin Shift เวอร์ชันสาม ให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะครับผมเป็นคลิปแรกที่ไม่ได้เห็นหน้านะเดี๋ยวรอผมกับคิ้วขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาเปิดกล้องให้ทุกคนเห็นนะครับวันนี้จะให้ดูรองเท้าก่อนนะว่าเจ้า Endorphin Shift รุ่นที่สามนี่หน้าตาเป็นยังไงก่อนที่จะเอาไปวิ่งนะครับผมอ่าแล้วก็ทุกคนสามารถร่วมตอบคำถามท้ายคลิปได้เหมือนเดิมนะครับโดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามนะครับมีโอกาสจะได้รับผลิตภัณฑ์จาก Sneaker Club by Always Dry อันนี้นะครับผมอ่าก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลรองเท้านะครับหลังจากที่ทุกคนได้ฟังเพลงแล้วเนี่ยก็สามารถร่วมตอบคำถามท้ายคลิปได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้า Saucony Endorphin Shift นี้หน้าตาเป็นยังไงกับรุ่นที่สามนี้นะครับผม อ่าอันนี้นะครับหน้าตาของเจ้า Saucony Endorphin Shift รุ่นที่สามนะครับผม สีสวยเลยนะสีออกเขียวๆฟ้าๆนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันทีละส่วนนะ ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับหน้าผ้าของเจ้า Endorphin Shift นี้ทำจาก mesh นะครับจับดูแล้วเนี่ยโปร่งโล่งสบายแน่นอนนะดูเป็นรูปตะข่ายตะข่ายอย่างนี้เลยนะครับ สีหน้าผ้าก็จะออกเป็นสีแบบเหลือบๆฟ้าเขียวๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของลวดลายของตัวหน้าผ้าแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปสีน้ำตาลทองนะครับอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะมีเหมือนพูแท็บเล็กๆเอาไว้เวลาช่วยเวลาใส่สวมก็จะได้ ดึงตรงส้นเท้าได้นะครับ ประมาณนี้หน้าผ้าประมาณนี้จับดูแล้วเนี่ยโปร่งนะครับแต่อาจจะมี ยับยับตรงนี้อยู่นิดหน่อยนะครับแต่เนื้อผ้าดูโปร่งนะครับก็น่าจะระบายอากาศ ดีนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะไปลองวิ่งแล้วเดี๋ยวจะมา อัปเดตนะครับผมยังไงกดติดตามเอาไว้นะครับว่าวิ่งรองเท้าคู่นี้แล้วระบายอากาศดีไหมนะครับผม ส่วนของตัวลิ้นนะครับลิ้นเป็นแบบ ก็ไม่ได้ หนาแล้วก็ไม่ได้บางมากนะแต่ก็ยังมีจับดูแล้วเนี่ยมันก็ยังมีวัสดุที่อะไรนุ่มๆอยู่นิดนึงนะครับ โอเคนะครับลายเชือกนี้ก็เป็นลายเชือกสีเหลืองๆน้ำตาลนะเออสวยดี นะครับ เชือกเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ายาวเกินไปหรือเปล่านะเดี๋ยวตอนวิ่งแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะว่าตอนใส่สวมใส่แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนด้านในวัสดุที่บุมาเนี่ยก็ไม่ได้หนามากนะครับก็ถือว่า ยังเป็นวัสดุที่ น่าจะห่อหุ้มข้อเท้าได้ ดีในระดับหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวลองดูนะ แล้ว insole ถอดมาได้ไหมอ่า insole ถอดมาได้นะมานี้ความหนาประมาณนี้นะ ก็ น่าจะรองรับน้ำหนักได้ในระดับหนึ่งเลยแหละ ก็น่าจะใส่ ใช้วิ่งได้ทุกๆวัน นะครับ ทั้งวิ่งช้าวิ่งเร็วได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปลองวิ่งก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะครับ ของพื้นชั้นกลางนะหรือว่า midsole นะครับ จับดูแล้วเนี่ยก็จะเป็นโฟมที่ค่อนข้าง แน่นเหมือนกัน แต่ก็จะมีบางส่วนที่รู้สึกได้ว่ามันนุ่มๆนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เขาย้ายโลโก้ Saucony จากเดิมทีที่เคยอยู่ตรง หน้าผ้าตรงนี้นะ ด้าน upper เนี่ยก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นรุ่นแรกๆมั้งที่เอาโลโก้ Saucony มาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็แปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะ อ่าแล้วก็ส่วนของ midsole ตรงนี้ก็จะมีเหมือนน่าจะเป็นส่วนที่ล็อกตัวข้อเท้านะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะ จับดูแล้วเนี่ยตรงข้อเท้าเนี่ยน่าจะล็อกข้อเท้าได้ดีในระดับหนึ่งเลยแหละนะครับ โฟมที่เขาใช้เนี่ยก็คือใช้โฟม Power Run นะครับ ก็จะเหมือนตัว Saucony Endorphin Speed นะ ที่ผมมีอันนี้นะครับ อันนี้ Endorphin Speed หนึ่งนะครับ ก็จะใช้ อันนี้เขาจะใช้ Power Run พี บี นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ จับเข้าไปแล้วเนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับว่าเป็นโฟม Power Run นะครับ ก็จะเราก็จะรู้สึกว่าจะเป็น Saucony Endorphin ที่ค่อนข้างพื้นจะค่อนข้างหนานะ น่าจะรองรับน้ำหนักได้ดีนะครับ โดย ด้านหลังของ รองเท้ารุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ สามสิบเก้ามิลลิเมตรด้านหน้าอยู่ที่ สามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ เป็นรองเท้า drop สี่นะครับ ก็จะเป็นรองเท้า drop สี่ที่มีพื้นที่ค่อนข้างหนานะครับ เห็นเขาว่าเพิ่มความสูงของตัวพื้นมาประมาณ สองมิลลิเมตรนะครับ ส่วนน้ำหนักของ เจ้า Endorphin Shift เวอร์ชันสาม นี้นะครับ ของไซส์ แปด ยู เอส ผู้ชายนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า กรัมนะครับ ก็คือ สองร้อยห้าสิบ กรัมเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบาเลยนะครับ เป็น daily trainer ที่ค่อนข้าง เบานะ ถือว่าก็ไม่ได้หนักมากนะครับผม อ่าโอเค น่าสนใจ เดี๋ยวจะไปลองใส่ดูนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของตัว พื้น outsole นะ พื้น outsole เขาใช้วัสดุ ในสเปคในเว็บนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ในรายละเอียดไว้ให้นะครับ เขาใช้สเปค เอ็กซ์ ที เก้าร้อย นะ เป็นพื้นยาง outsole ลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นการวางยางคล้ายๆพวก Endorphin Speed เลยนะ ก็จะมีแบบแบบนี้นะครับ แต่ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวมาดูเรื่องการยึดเกาะนะครับ ว่าไปวิ่งแล้วลื่นไหมอะไรยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนะครับ
I never thought I'd feel like this. Yeah. Mm, I never thought I'd feel like this. Ooh, never thought I could. Yeah. I never thought I'd be on my shit, be on my. I'm spending my time in love like I should. No more struggling, I'm all good. Yeah. I never thought I'd feel. I never thought I'd feel like this. Feel like, feel like this. Feel like. I never thought I'd feel like this. Feel like, feel like this. Feel like. I never thought I'd feel like this.
อ่าก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าวันนี้เอามาให้ทุกคนดูนะครับว่าเจ้า Endorphin Shift สาม นี่หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ย้ายโลโก้จากตรงนี้มาตรงนี้แล้วนะครับ ก็ดูแปลกตาเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมอ่าอย่างนั้นประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวจะไปวิ่งแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะว่าวิ่งแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ มาถึงคำถามของคลิปนี้นะคำถามของคลิปนี้ มีอยู่ว่าคิดว่าโฟม Power Run ที่เป็นพื้นหนาๆของเจ้า Endorphin Shift รุ่นที่สามเนี่ยน่าจะมีความนุ่มความเด้งในระดับไหนนะครับ เต็มสิบนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ไงก็พิมพ์มาแชร์ความเห็นได้นะครับว่าเต็มสิบแล้วเนี่ยมีความนุ่มความเด้งเท่าไหร่กับโฟม Power Run ของ Endorphin Shift สาม นี้นะครับผม โดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามนะครับ มีโอกาสจะได้รับอันนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์จาก Sneaker Club by Always Dry นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลรองเท้านะครับ ยังไงตอบคำถามเข้ามาได้เลยนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้ <laughs> วันนี้เป็นคลิปแรกที่ ไม่ได้ให้ทุกคนเห็นหน้านะ รอแป๊บหนึ่งนะ รอผมขึ้นคิ้วขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวลองทดลองให้ทุกคนเห็นแต่รองเท้านี้ก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง tonixtv เอาไว้ด้วย อ่าวันนี้เท่านี้ก่อน ขอให้ทุกคนสุขภาพดี มีความสุขในทุกๆวัน แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปข้างหน้านะครับผม สวัสดีครับ